ค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาชมตลาดนัดจ้าเบิ่งมะเขือจ้ะพี่น้องถุงละสิบบาท
บ่ทาง
เขือเทศก็สิบ
วางทางใน
มะเขือพวงก็สิบบาทจ้ะพี่น้อง ลำไยสามห้าฝรั่งยี่สิบ นี่หอมสดๆจ้ะ หอมสด
จอดเถอะ
ๆนี่เป็นผักหวานจ้ะพี่น้องผักหวานถุงละยี่สิบบาท
โอ้นั่นน่ะนี่บอกว่า เออเอาตัวเข้ามาก็ได้
ทางนี้เป็นรองเท้า รองเท้ากับข้าวสดๆ ปลาเผาจ้ะปลาเผา ทางนี้ก็จะเป็น ไม้ละห้าบาท ชมตลาดนัดเว้นอยู่จ้ะ คนยังไม่มาเยอะ เป็นผักสดจ้ะพี่น้องยี่สิบบาท ผักสดสิบบาทยี่สิบบาท มะเขือก็อันนี้ถุงละยี่สิบบาท ต้นพริกจ้ะพี่น้องถุงละยี่สิบ มะเขือเทศก็ยี่สิบบาท นี่มะขามบานจ้ะพี่น้อง โลละเจ็ดสิบบาทอันนี้หกสิบ แม่นกวางอยู่นั่นล่ะ กวางอยู่หมองผักหวานน่ะ
เอาบ่เอาปลาไหมลูกมันเอาปลาไหมเขาติดบ่เป็นเขาเทียมลูกเขาขายครบคิดคิด ลูกแม่เขาเทียมพะนะพี่น้อย
ขนม
เทียมกระเทียมแล้วลูก
อันนี้หมาล่าจ้ะพี่น้อง
ไหลเราได้ปลาเนี่ย
ไม้ละสิบบาท สิบไม้แถมหนึ่งไม้ไม้ละสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
มาใส่วุ้นเส้นค่ะ
อันนี้เป็น
เอาวุ้นเส้นมาก่อน ไม่เอา
แดดร้อนอยู่จ้ะพี่น้อง แดดร้อนอยู่นี่ขนมจีน ขายเป็นชุด ขนมจีนน้ำยา นี่ก็ผักสิบบาทจ้ะพี่น้อง
ครับกำละสิบบาทถุงละ
มะเขือถุงละสิบบาทจ้ะพี่น้อง สิบบาททุกอย่าง ลำไยหน่วยใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
สดจ้า
โลละสามสิบห้าบาท
โลยี่สิบก็มี ร่วง
นี่ผักสด เป็นสะระแหน่จ้ะพี่น้องแตงถุงละสิบ
ค่ะอย่างค่ะซื้อเลยค่ะใหม่ๆสดๆเลย
อันนี้เป็นยำ ยำปูม้า แตงโมจ้ะพี่น้อง แตงโมทางนี้ลูกละสิบบาท
เบียดหน่วยสี่สิบบาทอ่ะบ่เบียด
ลูกละสิบบาท
อยากได้หน่วยใหญ่กว่านี้หน่วยห้าสิบ
สิบบาท สามสิบ สี่สิบ
อยากได้ลูกใหญ่ๆเด้
อันนั้นยี่สิบบาท
สุดแล้วนี่ ลูกห้าสิบนี่หน่วยใหญ่สุดแล้วบ่นี่
ใหญ่สุดละครับ
อย่างใส่ให้หน่อยให้ยังหรอก
อันนี้แกง นี่ยำจ้ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ชอบทุกอย่างบอก
มาขายจิ้งหรีด
แกงขี้เหล็ก มีข้าวผัดจ้ะ
ใจ
ซื้อหลายแล้วจ้ะ ซื้อผักซื้อหลายจ้ะฝากกวางไว้ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แหละจ้ะ ฝากไว้ค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ นี่ผักถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ใครกินลำไย
ตังพรค่ะ
ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official แตงก็ถุงละยี่สิบบาท